สรยุทธเก็บอารมณ์ไม่อยู่ลุกขึ้นยืนทันทีหลังถูกวิจารณ์ประเด็นการนำเสนอข่าวพิธา ลิ้มเจริญรัตน์มากจนเกินไปหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวชื่อดังตอนหนึ่งในการนำเสนอข่าวในลีฟกรรมกรข่าวคุยนอกจอโดยงานนี้สรยุทธถูกวิจารณ์ว่านำเสนอข่าวนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมากเกินไป ทางสรยุทธสุทัศนจินดาก็ได้สวนกลับทันควันว่าแล้วจะเสนอใครหรือจะเสนอข่าวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเดี๋ยวท่านก็หงุดหงิดอีกเอาท่านมาอยู่ท่ามกลางความขัดแย้ง ปล่อยท่านไปหรือจะเอาอย่างนั้นพร้อมกับก็ยืนขึ้นอธิบาย ในขณะที่พิธีกรคู่ขวัญคือน้องไบร์ทก็ได้แสดงความเห็นว่าตอนนี้ไอไลท์พุ่งเป้าไปที่คุณพิธา และมีความเคลื่อนไหวตลอดในระหว่างที่สรยุทธแสดงความคิดเห็นถึงกับต้องยืนขึ้นพูดเลยทีเดียว